สวัสดี เราชื่อบ้านธนกฤษ เราอยู่ที่เชียงใหม่ เพื่อนๆหลายคนรู้จักเราเพราะคลิปนี้ ตอนนั้นปังมากๆเลยนะ ยอดวิวได้เกือบ4 ล้านแน่ มันเลยเป็นจุดเริ่มต้นให้เราทำคลิปทุกวันเลย แต่ตอนนี้เหรอ <laughs> ไม่เป็นไร เราอยากให้ทุกคนรู้จักที่นี่กันให้มากขึ้น ที่นี่เขาทำบ้านมา10 กว่าปี มีบ้านร่วม200 กว่าหลังแล้วนะ ส่วนสนที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็จะอยู่ในเฟส1และบ้านแบบนี้ก็จะเป็นของเฟส2เดี๋ยวเราพาไปเฟสใหม่นะ เป็นเฟส3แล้ว บ้านที่เห็นแบบนี้เป็นสไตล์ญี่ปุ่น นี่ก็เป็น smart villa แล้วนี่ก็โมเดิร์นทรงกล่อง นี่ก็เป็นแบบใหม่ล่าสุดดาดฟ้า แล้วนี่ก็เป็นบ้านชั้นเดียว ทำมากี่หลังก็หมดตลอด นี่หน้าบ้าน smart เขามีตั้ง4 ห้องนอน แล้วมีสนามหญ้าหน้าบ้านกว้างๆแบบนี้เลย นี่ก็เป็นบ้านโมเดิร์น3 ห้องนอน ทำมาแค่5 หลัง แต่ก็มีเจ้าของไปตั้ง4 หลังแล้วอะเหลือแค่น้องหลังนี้ที่รอมาเป็นเจ้าของอยู่นะ แล้วนี่ก็เป็นบ้าน smart อีกแบบนึงที่มีดาดฟ้าอยู่หน้าบ้าน เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นในช่องมาบ้างแล้วอะเนอะ บ้านแบบนี้มีแค่4 หลังเหมือนกัน ติดจองไป2 หลังแล้วอะบ้านยังไม่เสร็จเลย เห็นไหมว่าบ้านที่นี่ไม่ได้มีแค่แบบเดียวที่ปังนะ แบบอื่นก็ไม่น้อยหน้าเลย เรียกว่าคลานตามกันมาติดๆ เขาบอกอีกทีนะ ว่าที่เห็นในคลิปเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดที่เห็น เขาให้พร้อมตัวบ้านหมดเลย เป็นที่เดียวในเชียงใหม่ด้วยนะ ที่ให้เยอะได้ขนาดนี้ ทุกคนคิดว่าคุ้มไหมอะให้เยอะมากเลยนะ ถ้าคิดว่าคุ้มก็รีบเข้ามาเลยนะ เตือนแล้วนะ ช้าหมดรอหลังใหม่อีกกี่เดือนไม่รู้ด้วย บาย